หมดแรงแล้วป๊าป๊ามาม่าก็หมดแรงเหมือนกันค่ะ
จำจีนี่กี่มาจะมือ
อ๋อมันจะจิก ตอนนี้เราพักเบรกก่อนค่ะทุกคน เดี๋ยวเปลี่ยนไปเล่นอื่นเนาะ เติมพลังกันก่อนค่ะแดดก็เริ่มหายไปแล้วค่ะ บรรยากาศวันนี้มีทั้งแดดแล้วก็ฟ้าครึ้มอะค่ะครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะอีกสักพักก็หวังว่าแดดจะมาจะได้แบบมีวิวสวยๆไว้ให้ทุกคนได้ดูนะคะเดี๋ยวรอดูกันค่ะว่าพวกเราจะไปเล่นอะไรกันต่อ กินข้าวอยู่กันค่ะตอนนี้ <laughs> ชอบมากเลยค่ะวันอย่างเงี้ยมาแบบเป็นครอบครัวเป็นทีมอย่างเงี้ยจะสนุกกันมากเลยเด็กๆเขาก็แบบสนุกอะค่ะไม่อยากเลิกเนี่ยค่ะ ครอบครัวแม่กับพี่เนี่ยจะชอบอะไรที่แบบ สไตล์เดียวกันค่ะเล่นเล่นด้วยกันเหมือนกับเล่นกันเป็นเด็กอะค่ะเล่นแบบสนุกกันไปไหนก็ไปด้วยกันถ้ามีเวลาว่างอย่างเงี้ยก็จะมา หากิจกรรมพาเด็กๆทำประมาณนี้ค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวแม่ขอตัวกินแซนด์วิชก่อนนะคะทุกคน อุ้ยอุ้ย
A few moments later.
On discutait avec des amis. C'était drôle, il disait que le seul bullshit qu'il mangeait, c'était ce que j'achetais moi. Sinon, il mangeait jamais trop cher. Ah bah ouais.
T'as dit pas manger. Moi, je mange rien.
Les pizzas, les McDo, Mais tu manges quoi à midi quand t'es au...
En début de saison, il n'y avait plus ça.
Non mais en bas en plaine. โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ ก็ถึงเวลากลับบ้านแล้วค่ะเด็กๆก็เริ่มหมดแรงแล้วป๊าป๊ามาม่าก็หมดแรงเหมือนกันค่ะ
Non, en début de saison, il y avait
ลากกันวิ่งกันแบบสุดๆทั้งวันเลย ค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวไปเจอกันบ้านพี่นะคะแม่ก็จะกลับไปเล่นเกมกันค่ะ เล่นเกมแกะ
Ça, c'est pas les chats qui l'ont bouffé.
อ่ะ อ๊บ อ่ะ T'es fatigué hein?
Mais il y en a combien?
Il y a plein là.
Ah, mais c'est bon alors. Tiens, un pour Zach, un pour moi. Ah, encore un pour maman.
จอยตามมาม่าสิ
Un pour maman. Un pour maman. Caca, maman.
<laughs> ไปค่ะ แบ่งลูกอะตุตาละโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านพี่สาวต่อนะคะ เดี๋ยวไปเล่นเกมต่อเนาะ
Gagné trois fois hier, le boss.
พ่อมดชนะคนเดียวเลยค่ะเมื่อคืน
C'est Shana, c'est Shana, c'est gagné, non?
เล่นกัน กันเนี่ยเว้ย
Shana.
วีฟินิ
Sam.
สาม ครั้ง
Sam Shana.
สามครั้ง
Sam Chang.
ครั้ง
Krang.
ครั้งสามครั้ง
Sam Krang.
yes
Trois fois. Le champion. Champion.
นี่สองสาวก็คุยกันเจ้าๆเลยค่ะ ค่ะ เปิดอะไร ไปช่วยพี่จอยไล่ไก่เข้าคอกค่ะเอาไปมามาเข้าไปด้วยเลยเหรอ เนี่ยเนาะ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 
Non, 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 je pas, toi. Hop, non.
อะไรดูต้อง เนี่ย
Mais.
เนาะเข้าไปอัญญาดาเข้าไปช่วยพี่จอยหน่อยอุ้มเลยอุ้มเข้าไปให้พี่จอยเอาอุ้มอุ้มอุ้ม
Là-bas, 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 là-bas.
อุ้ม
Là-bas, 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 là-bas. Hop.
ไป
Là-bas, là. Non, mais ouvre pas.
อัญญาดากลัวเหรอโอ้กลัวไก่แต่ก่อนนะไม่กลัวเลยนะไปแล้วนุ่นเข้าไปหมาจะเข้าไปจับไก่อ๋อมันจะจิกมือ
Allez, là-bas, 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 là-bas.
จิกมือจิกที่ไหนไก่น่ารักจะตายเขาไม่จิกหรอกลูกเขาใจดีไก่ใจดีไก่ไม่จิกหรอกฮัลโหลอัญญาดากลัวไก่จิกไก่ไม่จิกหรอกไก่น่ารักไก่น่ารักค่ะไก่ใจดีอ๋อเอาแล้วช่วยไปเข้าไปช่วยจับพี่จอยหน่อยเร็ว
C'est pour plutôt là, le coq là. You come fighting me, hein, t'as vu? Ah, là, elle les met dedans.
T'as donné les graines, Joy?
Non, elle a dit qu'il fallait pas donner, qu'elle.
Faut juste donner les graines, c'est tout.
Ah, mais alors, qu'est-ce que tu fais? Elle les rentrait, elle a dit qu'il fallait les rentrer.
ถอยพี่จอยถอยพี่จอย
Mais maman, papa, il a dit qu'il fallait les
Hein?
Elle a dit à Zach si t'oses montrer le doigt de
rentrer.
<laughs> Trois fois hier, une fois Pélo.
กลับมาถึงบ้านตอนนี้เราก็กำลังจะทำสงครามกันอีกแล้วค่ะ
C'est qui qui commence alors?
C'est moi, allez.
T'as perdu. Ouais, montre toutes les pièces.
Je vais pas trouver, Joy. Il y en a plein partout.
เมื่อคืนพ่อมาชนะ3
N'oublie pas de tirer.
ครั้งอะค่ะ
Oh.
พากันแบบ ติดลมมากก็เลย แบบต้องเล่นต่ออีก
Ça me plaît pas trop cette histoire.
C'est qui qui a joué là?
Moi,
C'est R.
c'est moi.
On va comment, dans quel ordre?
Comme ça, après comme ça.
Vous voulez tourner dans quel sens? C'est vous qui choisissez parce qu'après vous dites vous perdez des sacoches du sens.
On tourne comme ça alors.
Voilà.
<laughs> ต้องตั้งกฎค่ะห้ามพ่อมัดกับพี่เขยเนี่ยอยู่ใกล้กัน
Ouh, on connaît déjà.
J'ai peut-être que ça, hein.
ไม่งั้นเขาจะแบบ
J'ai peut-être que un village.
On connaît la couleur.
Les bleu
À cause de moi.
bleu
À cause de moi, j'ai mon.
Hein? Facile les bleus.
Trop facile. Allez, jaune
Elle est jaune.
ou noir.
T'auras 7 ans et moi 17 ans.
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวแม่ก็ขอตัวกลับบ้าน
J'aurai un an.
มืดค่ำแล้วค่ะตอนนี้ขอตัว
어머니, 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 어때?
โอเค
뚜뚜뚜.
ฝากกดไลค์
จิม
ใช่ค่ะฝากกดไลค์ค่ะ
จะตุ ตาย
กดแชร์
เต
ให้อัญญาด้วยนะคะ กดกระดิ่งติ้งติ้ง
ตาดาดาจินจิน
ด้วยนะคะ
ดาดาดา
ป้าป้า
ป้าป้า
ยายยาย
นานา
ตาตา
ตาตา
นานา
นานา
อาอา
อาอา
พี่พี่
จีจี
สวัสดีค่ะ
จีจี โอ้ดีดีเดียว
ฮะ
ฝากกดไลค์กดติดตาม subscribe ค่ะฝากติดตามกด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 เจอกันพรุ่งนี้ค่ะบ๊ายบายค่ะ
พอยัง
พอแล้ว
โอเค
ฝันดีทุกคน
โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
อานอนได้แล้วลูก
บายโอเค